สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับบูธ vivo นะครับ พาเพื่อนๆมารับชมอัปเดตแต่ละรุ่นว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ เริ่มที่ V40 เลยเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวขายดีนะครับ V40 นะครับ ราคาที่ 15,999 บาทนะครับ กับตัว 2 ความจุนะครับ 512 ที่ 17,999 บาทนะฮะตัวนี้ร่วมทำงานกับเลนส์ ZEISS เลยนะครับผม นะฮะถ่ายรูปสวยเลยตัวนี้นะ ครับ ตัวนี้เป็นตัวขายดีนะครับสำหรับแบรนด์ vivo นะครับ นะครับ V40 เลยนะครับ กันน้ำกันฝุ่นด้วย นะครับมีหลายสีเลยนะครับผม นะครับดูสเปคนิดนึง ฝั่งขวาสีแดงก็จะเป็นติด Pro นะครับ นะฮะ ถัดมาเลยเป็น V40 Pro นะครับ แตกต่างกันยังไงเรื่องของ CPU นะครับ เป็นเรื่องของ CPU นะครับผมแล้วก็เรื่องของ ในเรื่องของตัวการถ่ายภาพนะครับผมนะฮะถ้าตัว ZEISS ตัว 40 Pro เนี่ยก็จะได้ถ่ายในเรื่องของตัว ZEISS Portrait แล้วก็ในเรื่องของ ความละเอียดความชัดนะฮะ ก็จะทำถ่ายภาพได้ดีกว่านะครับผมนะครับ นะฮะ รันอยู่บน Funtouch OS 14 นะครับผม นะครับชิป Dimensity 9200 นะครับ Octa Core อะไรอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าเป็นตัว 14 ไอ้ V40 เนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon 7 Gen 3 นะครับ ก็แตกต่างกันเนาะ นะครับ นะฮะ ราคานะครับผมนะฮะ 24,900 นะครับ นะครับฝั่งขวาติดโปรถัดมาเลยเป็นรุ่น Y200 นะครับ Y200 ก็เป็นตัวขายดีเนาะ นะครับ นะฮะ Y200 เป็นตัวขายดีจอ Super AMOLED นะครับ ชิปเป็นตัว Snapdragon นะครับตัวนี้ นะฮะอันนี้อีกสีหนึ่งเนาะ นะครับ ดีไซน์โดดเด่นเลยนะครับตัวนี้ มีไฟออโรราด้วยนะครับ มี2ความจุเนาะ256 กับ 512 นะครับ นะครับจอ Super AMOLED นะครับ นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 80 วัตต์ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งเป็น Y03 นะครับ 0303T นะครับผมนี่นะครับ นะฮะ มี2ความจุเลย 64 กับ 128 นะครับ นะครับ 3,200 กับ 3,700 นะครับผมจอขนาด 6.5 นิ้ว Helio G85 นะครับ แบต 5,000 มิลลิแอมป์ รองรับ fast charge 15 วัตต์นะครับ ถัดมาเลยเป็น Y28 นะครับ นะครับเป็นตัวขายดีรุ่นหนึ่ง Y28 นะครับ นะตัวนี้ก็มี2สีมีชมพูกับดำนะครับ นะครับใช้งานก็งานง่ายเนาะสไตล์ vivo แล้วครับ นะฮะ ทัชสกรีนไหลลื่นนะฮะ ครับ นะครับราคาเนาะ 5,900 กับ 6,900 นะครับ128 กับ 256 นะครับจอขนาด 6.6 Helio G85 เหมือนกันชาร์จ 44 วัตต์นะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ Y19s นะครับที่เป็นตัวใหม่นะครับ คล้ายๆตัว Y200 Series นั่นเองนะครับตัวนี้ นะครับเป็นตัวขายดีอีกรุ่นหนึ่งสำหรับ Y19s นั่นเองนะครับ นะฮะราคาที่ 4,399 แรม 4 128 แต่ถ้าเป็นแรม 6 128 4,900 นะครับหน้าจอขนาด 6.68 นะครับส่วนกล้องหลังใน 50 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ 5,500 ชาร์จไว 15 วัตต์นะครับ มี 2 ความจุให้เพื่อนๆได้เลือกกันเลยนะครับ นะฮะ
โฟร์โมสต์โอเมก้า 369 มี
นะครับผม
DHA เพิ่มขึ้น 60%
สำหรับ vivo Y19 นั่นเองนะครับ นะครับ มีด้วยกัน 3 สีเลยตอนนี้มีเขียว มีชมพูแล้วก็สีดำนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมสำหรับ vivo นะครับ รุ่นปัจจุบันนะฮะเพื่อนๆชอบรุ่นไหนก็ นะฮะถือว่าเอาเป็นข้อมูลในการศึกษาซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ